หมดปัญหาการขนย้ายถังน้ำมัน หรือถังสารเคมี ด้วยพาเลทรองสารเคมี ป้องกันการหกล้น มีให้เลือก สอง ขนาดความจุ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร และ สองร้อยแปดสิบ ลิตร ขนาดสินค้า กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า สามสิบสาม กิโลกรัม ตะแกรงรอง ขนาดกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร แบบขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร สูง สิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า กิโลกรัม ตะแกรงรอง ขนาดกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตร ตะแกรงรอง ผลิตจากพลาสติก พี อี สามารถถอดตะแกรงออกเพื่อทำความสะอาดได้ และในส่วนของพาเลทสีเหลือง ผลิตจากพลาสติก HDPE ทนทานต่อน้ำมัน สารเคมี รวมถึงสารกัดกร่อนต่างๆ มีฝาเกลียวเปิดปิดสำหรับระบายสารเคมีออก พาเลทรองสารเคมี มีขนาดที่มาตรฐาน วางถังสารเคมีได้ถึง สี่ ถัง ขนย้ายถังสารเคมีได้อย่างปลอดภัย
ไม่ต้องกลัวสารเคมีรั่วไหล
เมื่อมีการรั่วไหล สารเคมีหรือน้ำมันจะไหลลงที่พาเลทสีเหลือง และเพียงแค่บิดเกลียวก็สามารถระบายสารเคมีหรือน้ำมันออกเพื่อทำความสะอาดได้แล้ว เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม หรือโรงผลิตที่มีสารเคมี เพื่อป้องกันการรั่วไหล ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน มีความยืดหยุ่น แข็งแรงทนทานสูง สนใจสินค้าจิ้มเลยที่ตะกร้าด้านล่าง